รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
วันเวลาไม่มีวันหยุด อาจจะฉุดเรี่ยวแรงก้าวไป แต่การเดินทางไม่เคยสิ้นสุด คนที่หยุดก็คงไม่เข้าใจ ลองไปดูกันสักครั้ง โลกใบเดิมมีความหลัง ออกเดินทางกันอีกครั้งมากกว่าเที่ยว ฮ่าฮ่าฮ่า มากกว่าเที่ยวฮ่าฮ่าฮ่าโอ้ มากกว่าเที่ยว
สนับสนุนโดย ปักหมุดฮอลิเดย์ คุณสุครับ
ค่ะ
ยังสบายดีนะ
อา ยังสบายดี
ยังสู้แดดไหวนะ
สู้ไหวค่ะ <chuckles>
<laughs> ตุรกีหน้านี้ร้อนหน่อยนะครับอุณหภูมิก็ประมาณสักเกือบสามสิบ
ค่ะ
สามสิบกว่าเลยสิ
ใช
วันนี้สามสิบ่สาม
ค่ะ
สามสิบสามองศานะครับแต่ว่าเราคุ้มเพราะว่าเรากำลังล่องเรือข้ามช่องแคบจากฝั่งนู้นขึ้นเมืองอะไรนะ
ค่ะ ค่ะ
จะฝั่งนู้นอ่าชื่อเมืองอีเซียบัต
อิเซียบัต
แบบค่ะ
ครับ
ก็ห่างจาก
เราจะข้ามไปฝั่งชนะคาเล่
อ๋ออิสตันบูลนี่ห่างจากอิสตันบูลประมาณสักสามร้อยกว่ากิโลใช่ไหม
ชานัคคาเล่
สามร้อยห้าสิบกิโล
ค่ะ
โอ้โหไกลมากนะฮะ
ครับผม
ใช่
แต่ว่าเราก็ทำเวลาได้ดีทีเดียว
โอ้วันนี้เวลาสวย
ใช่
ครับ
ครับ
แล้วฝั่ง Ishiabat นะคะ ก็เป็นฝั่งยุโรป
อ่า ครับ
อ่า ฝั่งยุโรปแต่ตอนนี้กำลังจะกลับบ้านแล้ว
ใช่เป็นยุโรปครับ
ข้ามฝั่งเอเชีย
<laughs> กลับไปเอเชีย
<laughs> ของเอเชีย
ตรงตรงนี้เป็นอ่าช่องแคบชื่อว่าดาดาแนล
ครับ ตอนนี้ดาร์แนล
ใช่
โอ
ดาร์ดะเนล
ทั้งหมดเนี่ยตรงนี้ยาวไปถึงอัดฝั่งนู้นจะเป็น
้ ครับ
ถ้าเราจะไปกลับไปอิสตันบูลเนี่ยไปสู่ทะเลมามาล่าเนี่ยเรา
อ่า มา
ค่ะ
ก็ตรงไปทางนี้
มารา โอ้แต่ว่าตัวนี้คือทะเลอีเชียน
อ๋อ
ตรงนี้จะไปอีเจียน
Aegean
อ๋อ
อีเจียนซี
อ๋อ
คุณสุเมื่อกี้เราขับรถมาเนี่ย
ค่ะ
ผมเก็บภาพไว้ ระยะทางจากอิสตันบูลมาเนี่ยมันจะมีผ่านพวกไร่ทานตะวันนะ
โอ้ ใช
ดอกทานตะวัน่หน้านี้ครับ
เอ่อ หน้านี้เลยนะ
ครับผม
ค่ะ
เขาเอาไปทำอะไรกันฮะ ส่วนใหญ่
จะไปทำเป็นบีบเย็นครับแล้วก็ไปทำเป็นน้ำมันทานตะวัน
ครับ
อา
ใช้ปรุงอาหารราดสลัดครับผม
อ๋อ อาหาร อ๋อ
อ๋อ ของขึ้นชื่อของที่นี่เลยถูกต้องไหม
ขึ้นชื่อเลยที่นี่ที่นี่ที่
ครับ
ใช่
เมืองย่านนี้
อ่า
ค่ะ
ก่อนจะถึงอีเซบัตเนี่ย
ค่ะ
ฝั่งนี้ทั้งหมดเลยผลิตน้ำมันทานตะวันเป็นหลัก
ทานตะวันเป็นหลัก
ค่ะ
ครับ
นะฮะ แต่ว่าตอนนี้ที่เราจะนำไปคือชานัคคาเล่
ชนะคาเล่
ชานัคคาเล่
ชานัคคาเล่มีอะไรน่าสนใจเป็นพิเศษ
ชนะคาเล่ที่น่าสนใจเลยก็คือทรอยครับ
ครับ อ๋อเมืองทรอย
อ๋อ
ใช่เมืองทรอยมาไม้เมืองทรอยนี่จะอยู่ที่เมืองทรอยในอดีตเนี่ย
มามาเมืองทรอย อ่า ครับ
ตามตำนานของ Iliad and Odyssey เนี่ย
ครับ
ค่ะ
อยู่ที่ชนะคาเล่
โอ้
อืม
นี่เองนะ เราข้ามฟากใช้เวลาประมาณสักครึ่งชั่วโมงเนาะ
ใช่
ครับสามสิบนาทีฮะ
โอ้โหเป็นเป็นครับ
แล้วพี่ พี่ชิปคะ แล้วตัวม้าไม้ที่เราจะไปชมเนี่ยคือม้าไม้ที่เป็นม้าไม้ที่อยู่ในภาพยนตร์เรื่องทรอย
อ่า ฉากถ่ายทำเลยของจริง
ใช่เป็น
ใช่เป็นตัวจริงเลย
อ๋อ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์ของปักหมุดนะที่พามาชมนะ
ครับ อ่า
พอเขาถ่ายทำเสร็จปุ๊บฮอลลีวูดก็มอบให้กับ
ทั้งสองตัวเลย
ยกให้เลยใช่ไหมฮะ
ยกให้กับเมืองชนะคาเล่
ค่ะ
อ๋อ โอ้โหนะ
ใช่
ตัวที่อยู่ในหนังเลยครับอยู่ในภาพยนตร์เลยใช่ใช่
ตัวนี้เลยนะ โอ้โห แล้วอ่าคนที่แสดงเป็นพระเอก
พระเอกเยอะครับหลายคนเลย อยู่ที่ว่าใครรักใครแต่ผมชอบอะคิลิสนะ
อะคิลิส
อะคิลิส ก็คือหนุ่มแบรดพิตต์ของเรา
ใช่แล้ว แบรดพิตต์ของเรานี่แหละ
อ่าแบรดพิตต์แต่ว่าภูมิใจเสนอมากนะฮะคนที่เป็นไกด์ของเราเนี่ยชื่อเคสเนี่ยโอ้โห
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
เคสเขารักเฮกเตอร์ครับ
อ๋อ
<laughs> แล้วเอาภาพยนตร์เรื่องนี้มาฉายให้ดูเลยนะฮะ
ใช่ใช่
ค่ะ
ถึงแม้จะยาวหน่อยแต่ว่าเราตั้งใจดูเพราะว่าเราเที่ยวมาเมืองทรอยทั้งทีเนี่ย
ครับผม
ค่ะ
ต้องรู้ background นิดหนึ่งนะครับก็เรื่องที่สนุกสนานมากนะฮะ
ใช่ รู้ที่มาที่ไปนิดหนึ่ง
ครับผม
อะคิลิสเอาละนี่คือช่องแคบ
ดาร์ดะเนล
ดาแนว
Dardanelles
ครับทางด้านนู้นเราจะไป
โอเค
อ่า
เอเชีย
เอเชีย
กลับบ้านแล้ว
กลับบ้านแล้วยังไม่ทันเลยวันแรกก็จะกลับบ้านซะแล้ว
เดี๋ยวเจอกัน <chuckles>
ยังไม่ได้ถึงไหนเลยกลับบ้านแล้ว
ครับโอเคครับนี่เป็นบรรยากาศแต่ก่อนที่เราจะข้ามฟากไปฝั่งนู้นยัง
ครับผม ครับผม
ค่ะ
มีอะไรอีกมากมายสำหรับทริปตุรกีปักหมุดมาปักหมุดที่ตุรกีรับรองว่าคุ้มแสนคุ้มแทบทุกด้านทุกมิติแทบจะทั่วตุรกีเลยก็ได้
ครับ
ใช่
เราเดิน
ถูกต้องครับ
แล้ว
ทางจากโอ้โหจากไหนนะจากอิสตันบูลอ้อมชายฝั่งเอเจียนไป
โอ้ อิสตันบูลวนมาเข้าใช่
ค่ะ
โอ้ระยะทางอีกยาวไกล
แล้วก็ไปโผล่ภาคกลางของประเทศแล้วก็ขึ้นเหนือไปอีกทีหนึ่งไปที่เมืองหลวงแล้วก็วนกลับอิสตันบูล
อ่า โอ้โห โอ้โหนี่ถ้าถ้าไม่รักอิตุรกีจริงคงไม่ทำได้ขนาดนี้
อืม
<laughs> อ่าปักหมุดทำให้ฝันเป็นจริงแล้ว
<chuckles>
เคยฝันมานานแล้วว่าจะเห็นม้าไม้เมืองทรอย
ค่ะ ค่ะ
สุดท้ายก็เจอม้าไม้จริงๆ
ใช่แล้วนะตัวใหญ่
ตัวใหญ่โตทีเดียวนะ อันนี้เขาบอกเป็นกลยุทธ์ของใครยังไง
อันนี้นะคะเดิม
อ่า
เดิมทีเนี่ยเป็น
ครับ
เอ่อ สงครามระหว่างกรีกกับทรอย
อ่า
นะคะ กรีกก็ไม่สามารถจะตีทรอยได้เลยนะคะ
ครับอืมหลายครั้ง
หลายครั้งแล้วก็แพ้ตลอดนะคะจนสุดท้ายเนี่ยเขาก็เกิดกุศโลบายว่าชาว
อ่า ครับ
เอ่อ ทรอยเนี่ยเขานับถือเทพอพอลโล
อ่า
ซึ่งเทพอพอลโลเนี่ยก็จะมี
อ๋อ ครับ
เอ่อ มี
พาหนะ
อ่
พาหนะ
ครับเป็น
า
เป็น
ม้า
เป็นม้าครับครับ
ม้านะคะเขาก็เลยสร้างเป็นเนี่ยค่ะม้าไม้ตัวเนี้ยเพื่อที่จะ
อ๋อ
เอ่อ หลอกลวงชาวทรอยว่าเนี่ยเป็นของกำนัลเอาไป
เป็นของกำนัน
respect
ให้
อ่า respect อ่ายอมแล้วนะ
ฉันยอมแล้วฉันยอมทุกอย่างแล้ว
ใช่
เอามาให้
ที่ไหนได้ซ่อนทหารไว้ข้างใน
ค่ะ
มีทหารส่วนหนึ่งไว้ข้างในเสร็จแล้วอากาเมนอนก็เอากองทัพทั้งหมดเนี่ยไปหลบอยู่ในอ่าวด้านหลัง
ครับ อ่า อ๋
อีกที่หนึ่ง
อืม
อ
ไม่มีคนเห็น
ไม่มีคนเห็น
อาใช่
ใช่พอตอนกลางคืนคนทรอยก็ลากม้าตัวนี้เข้าไปก็ฉลองกันเต็มที่เลย
อ๋อ
เมากันเต็มที่เลยหลับ
เมามาย
เต็มที่เลยอ่า
ค่ะ
พอหลับปุ๊บ
ครับ
ทหารอยู่ข้างในครับสบโอกาสปุ๊บเปิดใต้ท้องออกมาลงมา
โอ
ค่ะ
อ่าแล้วก็เปิดประตูเมือง
้ ก็กลายเป็นว่าชนะเลย
ชนะเลย
โอ
อืม ทร้อยก็เลยแตก
ชนะโดยวิธีนี้
ทรอยแตกเลย
เลย
ครับทรอยแตก
เพราะมาม่าแท้ๆ
ใช่ เพราะมาไม
เพราะมาไม้นี่แหละฮะ
ไอ้ตอนสมัยนั้นมีมาม่ากี่ตัวล่ะ
มีตัว
ตัวเดียว
ถ้าในปัจจุบันนี้ใช่ไหมครับ
อ่ะตัวที่ตอนรบตรงนั้นน่ะ
มีตัวเดียว
ตัวเดียวเลย
แค่ตัวเดียวนั่นเองตัวใหญ่ตัวเดียวนั่นเอง
โอ้เสร็จเสร็จมาเลย
ค่ะ
เสร็จแค่ม้าอย่างเดียวไม่ได้ทำอย่างอื่นเลย
โอ้นี่ก็
ค่ะ
ครับ
เป็นสีสันเป็นเรื่องราวที่
ใช
เป็นเรื่องราว
่
ยาวนานยาวนานมากนะ
มันเป็นนิยาย
นิยายนะ
ใหญ่
มันเป็นนิยาย
อ่าพอเรามาคิดดูว่าเอ๊ะคนจะไม่เห็นฉันว่ามีมีมีคนอยู่ข้างใน
ค่ะ
ไม่มีใครเห็นแต่ถ้าเกิดอย่างนี้นะสมัยปัจจุบันเราต้องมีแน่นอนแล้วเพราะอย่างน้อยต้อง
<laughs> นะฮะ ครับ ต้องมีแน่นอนแล้ว
อืม
มีรูแล้วนะ
อ่าต้องหายใจฟึด่ฟัดอยู่กัน
เออใช
ใช่
นั้นคงไม่
ค่ะ
<laughs> นี่ก็เป็นเรื่องของตำนาน
ส ใช
ครับ
คน่ ที่แต่งนี่ชื่ออะไรนะฮะ
ค่ะ
คนที่แต่งชื่อ อ่าโฮเมอร์
โฮเมอร์
โฮเมอร์
โฮเมอร์นี่เขาเป็นนักนักเล่านิทานเหมือนอีสปนะครับ
อ่า อ่าสุดยอดเลยคนนี้เรา
อ๋อ
ใช่คนนี้เก่งมาก
รู้จักกันดีนักประพันธ์สุดยอดมากนะฮะ
โอเค
ครับผม
อ่าวันนี้ปักหมุดมา
ซึ ค่ะ
ได้เห็นม้าไม้
เห็นมาไหม
เมืองทรอยแล้ว
ใช
ก็อยากจะ
่
ตัวนี้ในฮอลลีวูดเลย
มาก็ ฮอลลีวูดเลย
ใช
นะครับ
มามอบให้
่ ๆ ๆ
จุดถ่ายทำไม่ได้ทำที่ชานัคคาเล่ครับถ่ายที่อื่น
อ่า ถ่ายที่อื่น
อืม
ถ่ายในโรงถ่ายถ่ายที่อื่นไม่ได้ถ่ายที่นี่
ครับ
ค่ะ
อ่า
ครับไม่ได้ถ่ายที่
แต่ถ่ายที่ตุรกีไหม
ที่ถ่ายทำนี่ผมไม่แน่ใจว่าที่ไหนแต่ไม่ใช่
โอเคไม่เป็นไร
อืม
ที่ไม่ใช่ที่ตุรกีแน่นอน
อ่า
อืม
โอเค
อ
ครับผม
ไม่ว่าจะถ่ายทำที่ไหนก็ตามแต่ครับแต่ว่าตุรกีเป็นดินแดนของม้าไม้เมืองทรอยเมืองทรอยอ่
ืม ใช
ยู่ที่ตุรกีนี่แน่นอน
ใช
ครับ
นะฮะแต่ว่าความเป็น
่
แต่ในการถ่ายทำเขาก็ใช้ใน
มา อ่า
location อื่นที่มันคล้ายกับ
ครับ คล้ายคลึงกันนะฮะถ้าสนใจก็ต้องย้อนกลับไปดูภาพยนตร์เรื่องทรอย
ในเรื่องราว ทรอย
ร้อย
นะฮะ
มาตามหา
แฟนของแบ
ค่ะ
อะคิลิสกันต่อ
รดพิตต์ต้องไปดู
ค่ะ
ครับ
แฟนของเฮกเตอร์ก็ต้องไปดู
<chuckles>
ครับ
ใช่
ผมถ่ายภาพตอนที่เคสแอคคือเรียกนะใส่อารมณ์ในการดูเขาบอก
<chuckles> ในการดู
ดูเป็นร้อยครั้งแล้วนะแต่เธอก็ยัง excite ตื่นเต้นตลอด
เธอเธออยากเป็นภรรยาของเฮกเตอร์
อ่า
ค่ะ
มาก
<laughs> เป็นสีสันซึ่งเก็บไว้แล้วนะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็นี่เป็นเรื่องของม้าไม้เมืองทรอยครับ
ลองไปดูกันสักครั้ง โลกใบเดิมมีความหลัง ออกเดินทางกันอีกครั้งมากกว่าเที่ยวฮ่าฮ่าฮ่า
เที่ยวคลับเมดบินตันกับโปรโมชั่น สาม วัน สอง คืน ราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ราคานี้รวมตั๋วเครื่องบินแล้ว เดินทางวันที่ แปดถึงสิบ และ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบ สอบถามเพิ่มเติม โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง เก้า สอง ถึงเก้าสาม
ตามรอยรายการมากกว่าเที่ยวโดยปักหมุดฮอลิเดย์พาเที่ยวตุรกีดินแดนสองทวีปอิสตันบูลล่องเรือช่องแคบบอสฟอรัส Spice Market ชมม้าไม้เมืองทรอยอันโด่งดังพระราชวังสุดหรูโดมาบาเช่ฮิปโปโดรมสุราสีน้ำเงินเมืองโบราณเอฟิซุสปามุคคาเล่ปราสาทปุยฝ้ายเรือเจ็ตโบ๊ทคาปาโดเกียในราคา สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทเดินทางวันที่ สิบสองถึงยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ สอบถามโทรปักหมุดฮอลิเดย์ ศูนย์ เก้า แปด สาม เก้า สาม สอง สาม หก เก้า และ ศูนย์ สอง สาม เจ็ด แปด สอง สาม หก เจ็ด
ลองไปดูกันสักครั้ง โลกใบเดิมมีความหลัง ออกเดินทางกันอีกครั้งมากกว่าเที่ยวฮ่าฮ่าฮ่ามากกว่าเที่ยวฮ่าฮ่ามากกว่าเที่ยวฮ่าฮ่าฮ่า
สนับสนุนโดยปักหมุดฮอลิเดย์ คุณสุครับ
ค่ะ
เราได้เห็นม้าไม้เมืองทรอยที่ชานัคคาเล่มาแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าเรื่องราวของเมืองทรอยจริงๆเนี่ยอยู่ที่ไหนนี่เป็นปริศนาอยู่นะ
ค่ะ
ตรงนี้ก็คือจุดเรียกว่าเป็น period ที่หก
ใช่ค่ะเดี๋ยวที่หก
ใช่ไหมฮะสำคัญยังไง period ที่ หก จุดนี้ก็บอกว่าเป็นจุดที่น่าเชื่อได้ว่าจะเป็นการสู้รบกันระหว่างอะคิลิสกับเฮกเตอร์นะฮะ
ใช่ค่ะอือ
มันจะมีทางทางเรียกว่าสอบเข้าไปอย่างเงี้ย
อ่าเป็นทางเข้าค่ะเข้าขวดค่ะ
คอขวด อ่าคอขวด ก็บอกว่าในสมัยนั้นนะก็เป็นยุทธศาสตร์ที่ที่ดีอย่างหนึ่ง
ค่ะ
คือทหารจากอ่ากรีกเข้ามาเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ก็ทำตามคำสั่งเจ้านายนะฮะเข้าไปในช่วงนั้น
อืม ค่ะ
ปรากฏว่ามันจะมีกำแพงสูงๆเนี่ย
ค่ะ
ฝ่ายข้าศึกฝ่ายเจ้าถิ่น
ค่ะ ทรอย
ที่ทรอยเห็นครับปั๊บโอ้โหง่ายเลยฮะ
ค่ะ
ใช้น้ำมันมะกอกราดเลยฮะ
ค่ะ ร้อนๆเลย
สุกเลยครับนะณจุดนั้นนะฮะเขาว่ากันนะ
ค่ะ <chuckles>
<laughs> จริงเท็จยังไงไม่ทราบนะครับ
ใช่ใช่ ค่ะ
แต่ว่านี่เป็นร่องรอยซึ่งดูแล้ว
ค่ะ
ดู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 ขลังนะ
ค่ะ
เพราะพื้นที่บริเวณนี้ผมว่าโอ้โหคนที่สนใจความจริงมีคนสนใจศึกษาเรื่องทรอยเยอะมากนะฮะ
ใช่
บางคนเขาเรียกว่าฝันใฝ่ฝันเขาเรียกว่าติดตามรายละเอียดของมหากาพย์ที่โฮเมอร์แต่งไว้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่แล้ว
ดูรายละเอียดทุกรายละเอียดเลย
ค่ะ
บางพื้นที่เนี่ย
ค่ะ
มีความคล้ายคลึงกับที่โฮเมอร์พรรณนาไว้
พรรณนาไว้หนังอ่าในหนังสือไว้
ในหนังนี่ก็เป็นจุดหนึ่งเหมือนกันนะครับ
แล้วก็พี่จิ๊บสังเกตเห็นนะคะว่ากำแพงเนี่ยมันจะเป็นกำแพงค่อนข้างใหญ่
ครับ อ่าใช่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 
นะคะ ซึ่งมันเป็นตัวเนี้ยในสมัยที่หกเนี่ยเขาถือว่านี่คือเป็นจุดแข็งของทรอยเลยก็ว่าได้
ครับ โอ
เพราะว่ากำแพงพวกเนี้ย
้ใช่ ครับ
มันเป็นคล้ายๆแนวป้องกันเมืองนะคะ
อ่า เขา
ทำให้ทรอยเนี่ยไม่เคยแตกเลย
ใช่ฮะเห็นเป็นแนวกำแพงนะฮะเขาบอกว่าสู้รบกับพวกกรีกเนี่ยเกือบสิบปีนะ
ค่ะ สิบปี
กว่าที่กรีกจะใช้นโยบายใช้ม้าไม้โทรจันเนี่ยนะฮะที่เราเห็นเนี่ยโทรจันตัวนี้เนี่ย
ใช่แล้ว ค่ะ
ถือว่าเก่าแก่กว่าโทรจันที่
ที่นู่นชานาคาเล่ใช่แล้ว
ชนะคเลอีกนะฮะแต่ว่าหน้าตาอาจจะดูไม่ค่อยเหมือนม้าเท่าไหร่
<chuckles>
ก็บอกว่าสร้างจากเอาเศษเรือต่างๆไม้จากเรือเนี่ยนะฮะมาทำมามามาตกแต่งเป็นรูปม้าก็ดูแข็งๆไปหน่อย
ค่ะ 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 ค่ะ
แต่ว่าเป็นที่พิเศษเพราะว่า
ค่ะ
บรรดานักท่องเที่ยวคนไทยหลายคนนะ
ค่ะ
ขึ้นไป
ค่ะ
ในในแค่นั้นในท้องม้า <laughs> แล้วก็มีหน้าต่างให้ดู
ในท้องมาแล้วก็ถ่ายรูปกัน
<laughs> ก็น่ารักอย่างหนึ่งนะครับและที่น่าสนใจคือก่อนที่จะเข้ามาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
จะมีร้านขายของที่ระลึก
ค่ะ
ทุกอย่างเนี่ยเป็นม้าไม้หมดเลยนะฮะราคาก็บอกว่าซื้อถูกกว่าในพิพิธภัณฑ์เยอะ
มัน อ๋อ ย่อมเยามากอืม
มีให้เลือกมากมายผมซื้อมาด้วยนะฮะสวยงามสวยงาม
ค่ะ อ๋อ โอเคเลยของฝาก
คนไทยก็ชอบซื้อเป็นของที่ระลึกเหมือนกันครับอ่ะเดี๋ยวจะมีพื้นที่หลายพื้นที่เราต้องเดินไปดูครับเดี๋ยวเราจะตกตกทัวร์ซะก่อน
ใช่ค่ะเดี๋ยว
<laughs> ครับ ท่านผู้ชมครับคุณสุครับ
ค่ะ
เรามากับนักท่องเที่ยวซึ่งทำการบ้านมาดีนะ
อืม ใช่แล้ว
คุณจิ๋วนี่อยู่ศิลปากรด้วยโอ้โหมีโอกาส
อืม
ค่ะอยู่กรมศิลปากร
มาร่วมทีมกับเราอยู่กรมศิลปากรเลยนะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหเพราะฉะนั้นเรามาถูกทางเลือกถูกคนแล้วเพราะว่าเวลาผมดูสังเกตดูคุณจิ๋วเนี่ยพกตำรามานะ
ใช่ค่ะ
หลายอาจารย์
อ๋
อ่านตลอด
แต่งมาเนี่ยสุดยอด
อ
อืม
แล้วมาถึงจุดนี้คุณจิ๋วอธิบายฟังหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้นตรงนี้
ค่ะ อ๋อ
อ่า
ตรงนี้ก็เป็นพัฒนาการของเมืองทรอยอีกระยะหนึ่งนะคะ
ครับ อืมฮะ
จากที่มัคคุเทศก์บรรยายมายุคแรกๆ
อ่า ครับ
ของทรอยนี่จะเป็นเหมือนกับว่ายังไม่ค่อยมีความรู้เท่าไหร่พัฒนาการของเมือง
อืม ครับ
เริ่มจากการใช้ดิน
ดินปั้นดินเผาพวกนั้นนะอ่า
มาปั้น ปั้นเป็นดินเผาแล้วก็ก่ออิฐ
ครับ
เรียงเป็นที่อยู่อาศัยแต่ณจุดนี้พัฒนาการของเมืองทรอย
อืมฮึอืมฮึ ครับ
ก็เริ่มดีขึ้น
ดีขึ้นดีขึ้น
จากหลักฐานของ
ครับ
ผู้ที่ขุดค้น
อ่าอ่า
ซึ่งเขาไม่ได้เป็นนักโบราณคดีค่ะคุณชิปเขาเป็นนักล่าสมบัติใช่งั้น
เรียกเป็นนักล่าสมบัติใช่ไหม อ่า
ค่ะ
หลักฐานที่เขาค้นพบก็คือเป็นพวกเครื่องเคลือบ
ครับ เครื่องปั้นดินเผาทั้งหลาย
พอร์ซเลน
ค่ะ
อ่าเก่าแก่
อา
ใช่ไหมคะ
มากครับ
งั้นมันก็มันก็จะเป็นหลักฐานให้รู้ว่าทรอยเริ่มเจริญแล้ว
อืม ครับ อ่า
โดยการมีพวกโบราณวัตถุตางๆเป็นพอร์ซเลนไม่ใช่พวกเครื่องปั้นดินเผาธรรมดามีการเป็นเครื่องเคลือบ
ค่รับ พอต้องต้องมีการย้อนกลับไปว่าโอ้โหยุคไหนสมัยไหนยุคทรอย
เคลือบ
ใช่ใช่
ด้วยใช่ไหมฮะอ่าคุณสุเห็นไหมฮะจะมี
ค่ะค่ะ
ค่ะ
การทำ
อ่าเห็นไหมคะ
อ่าเขาเรียกร่มกันไว้ศาลาเลยนะฮะกันแดด
ค่ะครอบไว้แล้ว
อืม
กันฝนเพราะว่าเป็นจุดสำคัญมากนะฮะ
ค่ะ
กันอ่าฝนชะล้างจิปาถะเพราะว่าต้องถือเป็นแหล่งสำคัญในเชิง
ค่ะ
ใช่
โบราณคดีมาก
ใช่
โอ้โหนี่
จุดนี้ค้นพบ
ครับ
สมบัติเยอะมาก
เหรอฮะ
ค่ะเนี่ยค่ะ
เป็นลักษณะเครื่องปั้นดินเผาส่วนใหญ่ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ถ้าเราจะเห็น
สมบัติส่วนใหญ่ก็เป็น ข อ่า เครื่องใช้ถูกต้องไหมคะ?
อ่า
ใช่ค่ะเครื่องใช้เครื่องใช้
ค่ะ
โอ้โหฮะ
เจริญแล้วค่ะยุคนี้เจริญแล้ว
เจริญแล้วนะครับ
ค่ะ
มาที่นี่แล้วเจริญแล้ว
เจริญแล้ว
<laughs> ผู้เจริญแล้วมากันเยอะ
เจริญแล้วเมื่อพันปีที่แล้วนะคะคุณชิป
ค่ะ
อ่า
สามพัน กว่าปี
สามพันกว่าปีทรอย
สามพันกว่าปีใช่ค่ะ
<chuckles>
อ่าผมว่าทัวร์แบบที่ปักหมุดจัดกับมากกว่าเที่ยวทำเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
เราได้เห็นลูกทัวร์ซึ่งอาจจะเรียกได้ว่าเป็นทัวร์คุณภาพนะฮะพอหลายคนเนี่ยส่วนใหญ่พอพูดถึงพิพิธภัณฑ์ของเก่าเนี่ยบางทีอาจตอนนี้เดียวก็ทนไม่ไหวแล้วเดิน
<laughs> ใช่
ค่ะ
หนีหมดแต่ว่าเราจับกลุ่มกันดีมาก
ใช
ใช่
นะฮะเป็นกลุ่ม
่
ใช่
ที่เรียกว่าเป็น
ตั้งใจศึกษาจริงๆ
ตั้งใจศึกษา
ศึกษา
ค่ะ
นะฮะนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งซึ่งว่ามาตุรกี
ค่ะ
ต้องมาที่เมืองทรอยด้วย
ถูก
ใช่
ได้ความรู้เยอะแยะมากมายนะ
ต้องค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับติดตามจากมากกว่าเที่ยวได้ครับ
ค่ะ พี่ชิป
ครับ
เราอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง
ต้นร่มเย็น
ร่ม ร่ม ร่มเย็น ใช่แล้ว
<laughs> เพราะว่ามันร้อนเหลือเกินประมาณนี้เดียวแต่
แล้วก็กลิ่นหอมของลูกอะไรสักอย่างหนึ่ง
อ่า
พี่ชิปรู้ไหมลูกอะไร?
แต่ผมชอบมากเลยนะโอ้จับใบมันสักๆนะ
อือฮึ
มันลูกอะไรครับ
ลูกอะไร คุ้น ๆ ไหมพี่ชิปดู
เออแต่ผมเคยรู้สึกเห็นในพวกในร้านอาหารในภัตตาคารโรงแรมจะมีนะ
คล้าย ๆคุ้นๆ ใช่แล้ว อืมอันนี้
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ต้นอะไรฮะ
อันนี้คือต้นมะเดื่อ
มะเดื่อ
ใช่แล้ว ต้นมะเดื่อที่เขาเอาไป
อ่ะ ได้ได้ยินแต่ชื่อไม่เคยเห็นหน้าตาเป็นอย่างนี้นะ <laughs> ครับ
ค่ะ เนี่ยแหละที่คนตุรกีเขาจะเอาลูกมะเดื่อเนี่ยค่ะมะเดื่อสุกไปตากแห้ง
อ๋อจำได้แล้วเวลาเขาตากแห้งแล้วออกทางสีน้ำตาลสีดำๆใช่ไหมแล้วก็เป็นแบนๆหน่อย
ใช่ เป็นแบรนด์หน่อย
อร่อยมากนะพวกโลกอาหรับจะชอบกิน
ใช่ค่ะ
นะผมไปอิหร่านไปตุรกีไปหลายที่ในอิหร่านเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เยอะมากนะ
ค่ะ
โอ้โหนี่ได้เห็นของจริงแล้วฮะ
เออ สด ๆ เลย
โอ้แต่ว่าต้นก็ใหญ่นะฮะ
ค่ะ
ร่มเงาใช้ได้เลยสักๆอันนี้กินสดๆได้ไหม
กินสด ๆ ก็อาจจะมียางนิดหนึ่งนะคะอา
อย่างเนาะเราเด็ดได้ไหมเนี่ย
ทานได้ ลองดูค่ะ <laughs>
<laughs> มาที่นี่ต้องให้ความเคารพสถานที่หน่อยนะครับ
ค่ะ <chuckles>
<laughs> โอ้ต้นมะเดื่อครับ คุณสุฮะมีหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะมาถึงเห็นเป็นหลุมมีตะแกรงเหล็กด้วย
ค่ะ หลุมๆ อือฮึ
ก็เลยถาม
ค่ะ
คุณสุเดาว่าเป็นอะไร
เอ่อ เหมือนแท่นบูชาอะไรสักอย่างหนึ่ง
อ่าผมถามเขาแล้ว
ค่ะ
เป็นแท่นบูชายัน
ค่ะ
ไม่น่าเชื่อนะสมัยโรมันสมัยโอ้โหออตโตมันยังมีการบูชายันอยู่นะ
ค่ะ บูชายัญ
บูชายันก็มีทั้งทั้งเรื่องของผู้หญิงบริสุทธิ์สาวพรหมจารีนะฮะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
กับเรื่องของสัตว์เลี้ยงต่างๆนะฮะก็มีการบูชายันบูชาเทพเจ้าเพราะว่า
สัตว์ ค่ะ บูชา
กรีกนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยเทพเจ้าหลายองค์มากนะฮะเทพเจ้าแห่งด่วงอาทิตย์แห่งทะเลแห่งท้องฟ้าอพอลโลอะไรมีหมดเลยนะครับ
นับถือ ใช ใช่ค่ะ มีหมด <chuckles>
เพราะฉะนั้นในภาพยนตร์จะเห็นเป็นเทพเจ้าแห่งม้า
ค่ะ
มีเรื่องของอพอลโลนะฮะ
Apollo ใช่ เทพเจ้า Apollo
นะเพราะฉะนั้นก็เป็นความเชื่อ
ค่ะ
ดั้งเดิม
ค่ะ
จนถึงยุคนี้เองเนี่ยโอ้โหก็ยังมีนะ
ใช่แล้ว
โดยเฉพาะแถบอินเดียแถบ
อืม
เนปาลเนี่ย
บ้านเราก็มีไหมคะ
เทพเจ้าเยอะมากเลยนะฮะ
เนาะ
อย่างกับที่เนปาลเนี่ยเขาบอกว่าในปีหนึ่งเนี่ยจะมีการบูชาเทพเจ้ามากกว่าหนึ่งร้อยวัน
ค่ะ อ๋อ
<laughs> เพราะฉะนั้นเทพเจ้ายังเยอะมาก
แล้วก็ที่ต้องฆ่า
ครับ
สัตว์เยอะแยะ
เยอะนะฮะที่เนปาลจะมีการฆ่าสัตว์ฆ่าวัวโอ้โหเยอะแยะมากมายนะครับนี่ก็เป็นการสะท้อนว่าเรื่องของการบูชายันยังเป็นความเชื่อมาตั้งแต่ยุคเก่าแก่นะฮะตั้งแต่กรีกโบราณจนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังมีครับ
อ๋อ โอเคค่ะ ค่ะ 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 อืม
ลองไปดูกันสักครั้ง โลกใบเดิมมีความหลัง ออกเดินทางกันอีกครั้งมากกว่าเที่ยว ฮ่าฮ่าฮ่า
เที่ยวคลับเมดบินตันกับโปรโมชั่น สาม วัน สอง คืน ราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ราคานี้รวมตั๋วเครื่องบินแล้ว เดินทางวันที่ แปดถึงสิบ และ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบ สอบถามเพิ่มเติม โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง เก้า สอง ถึงเก้าสาม
ตามรอยรายการมากกว่าเที่ยวโดยปักหมุดฮอลิเดย์พาเที่ยวตุรกีดินแดนสองทวีปอิสตันบูลล่องเรือช่องแคบบอสฟอรัส Spice Market ชมม้าไม้เมืองทรอยอันโด่งดังพระราชวังสุดหรูโดมาบาเช่ฮิปโปโดรมสุเหร่าสีน้ำเงินเมืองโบราณเอฟิซุสปามุคคาเล่ปราสาทปุยฝ้าย เรือเจ็ตโบ๊ทคาปาโดเกียในราคา สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทเดินทางวันที่ สิบสองถึงยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ สอบถามโทรปักหมุดฮอลิเดย์ ศูนย์ เก้า แปด สาม เก้า สาม สอง สาม หก เก้า และ ศูนย์ สอง สาม เจ็ด แปด สอง สาม หก เจ็ด
ลองไปดูกันสักครั้ง โลกใบเดิมมีความหลัง ออกเดินทางกันอีกครั้งมากกว่าเที่ยว ฮ่าฮ่าฮ่า มากกว่าเที่ยว มากกว่าเที่ยว ฮ่าฮ่าฮ่าโอ้
สนับสนุนโดยปักหมุดฮอลิเดย์ วันนี้ปักหมุดเรานี่ไปปักหมุดบนยอดเขาเลย
<laughs>
<laughs> อะโครโพลิสใช่ไหม
ยอดเขาใช่ค่ะ อะโครโพลิส
โอ้โหน่าสนใจมาก
ค่ะ
ตอนขึ้นก็เนี่ยความสูงระดับเขาบอกว่าขึ้นไปสูงสุดนั่นความสูงสักเท่าไหร่นะ
เนี่ยค่ะ เก้าสิบแปด
เก้าสิบแปด เมตรฮะเดินทางสักด้วยกระเช้าไฟฟ้านี่ประมาณ
เมตร ค่ะ กระเช้าไฟฟ้าประมาณ สาม นาทีค่ะ
สามนาทีก็ถึงแล้วเหรอโอ้โห
ใช่แล้ว
ตอนนี้ถึงจุดขีดสุดของคนที่มาเที่ยวด้วยเพราะว่าร้อนยังต่ำสามสิบแปดองศาเซลเซียสครับท่านผู้ชมความจริงมาหน้าหนาวก็ได้ใช่ไหม
ได้ค่ะ
อ่าอะโครโพลิสเขาบอกว่าคนที่ค้นพบครั้งแรกเนี่ยเป็นวิศวกรชาวเยอรมัน
ใช่
ที่มาสร้างรางรถไฟให้กับตุรกี
ค่ะ
ปรากฏว่าถามชาวบ้านว่าเอ๊ะเวลาสร้างรถไฟเนี่ยมันต้องใช้หินรองใช่ไหมก็ถามว่าเอาหินจากที่ไหนได้บ้าง
ค่ะ อืม
ชาวบ้านก็ชี้เลยดูไงยอดเขาดูไง
ยอดเขาเลยอ๋อ
โอ้ขึ้นไปปรากฏว่าโอ้เป็นคนที่มีความรู้ทางด้าน วิชาการอยู่พอสมควรเรื่องประวัติศาสตร์ไปเจอเขาอลังการมากเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นจากสถาปัตยกรรมสมัยเก่าแก่นี่เนี่ย
ค่ะ ประวัติศาสตร์ ค่ะ
ไปอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ในเบอร์ลินซะเยอะเลยโอ้นี่น่าสนใจมากเดี๋ยวเราจะไปดูว่าของจริงที่หลงหลงเหลืออยู่ขนาดนี้มีอะไรน่าสนใจมากแต่ว่าเก่าแก่หลายพันปี
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
อ่าอะโครโพลิสครับโอ้โหคุณสุ
ค่ะ
ไม่น่าเชื่อมันจะอลังการงานสร้างขนาดนี้นะ
นี่แค่เป็น
หลายพันปี
ประตูทางผ่านเฉยๆนะคะ
เออ แล้วน่าสนใจนี่อยู่ตรงนี้เลยฮะ
ค่ะ
ที่เป็นโพรงลึกเข้าไปเนี่ย
ค่ะ
สูงมากนะผมว่าไม่ต่ำกว่าโอ้โห สิบกว่าฟุตนะ
สิบกว่า นะ
และที่สำคัญคือมันเย็นสบายมาก <laughs> ข้างนอกนี่ร้อนจัดแต่ว่าข้างในนี่โอ้โหฮะ เป็นห้องเป็นซอกๆนะฮะขนาดเท่ากันโอ้โหอลังการมากอิฐนี่ก็ใหญ่เก่าแก่ตรงนี้ความจริงก็เป็นฐานรากของ
ค่ะ ฐานรากของใช่ค่ะ
มหาวิหารเลยนะ นะฮะที่นี่ก็มีความพิเศษก็คือว่าไม่ใช่ที่ราบทั้งหมดเนี่ยจะเป็นโดยธรรมชาตินะ
ค่ะ
ฝีมือมนุษย์ในสมัยนั้นน่ะโอ้โหเขาสามารถ
ค่ะ
ทำเป็นที่ราบในขณะที่ข้างล่างเนี่ยเป็นพื้นซึ่งลึกลงไปนะแต่ว่ารองรับโครงสร้างซึ่งมหึมามากก็เป็นความมหัศจรรย์ของสถาปัตยกรรมในยุคนั้นด้วยครับ
ใช่แล้ว ค่ะ
โอ้โหน้องสุครับ
คะ <laughs>
ไกลโพ้นลึกลงไปนี่โอ้โหภูเขามันสูงนะแต่นั่นคือโรงละครนะครับ
ค่ะ ในอดีตใช่แล้ว
ก็บอกว่ายิ่งใหญ่มากนะ
ค่ะ
อ่าเป็นเรียกว่าเป็นรองอยู่ที่เดียวที่ในตุรกีเนี่ยนะฮะ
อันนี้ ค่ะ
ทั้งหมดประมาณสักแปดสิบแถวมั้ง
ใช่ค่ะมีแปดสิบแถวนั่ง
เราคำนวณนะฮะ เราจะเห็นว่าคำว่าอะโครโพลิส คือพวกมหานครเนี่ย
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นที่กรีกที่โรมันหรือที่อียิปต์เนี่ยนะฮะจะมีลักษณะคล้ายๆกันนะฮะ
อียิปต์อืม ค่ะ
สมัยนั้นทำด้วยหินทั้งนั้นเลยนะฮะ
ค่ะ
แล้วคิดดูนี่ความสูงจากที่นี่ประมาณสักเก้าสิบเมตรข้างล่างนี่ทุกวันเป็นบ้านเรือนสมัยใหม่แล้วนะ
อืม ค่ะ
นะฮะโอ้โหอลังการ ท่านผู้ชมครับสุดท้ายความพยายามอยู่ที่ไหนความอดทนอยู่ที่ไหนเราก็ขึ้นมาถึงจนได้ที่ยอดของเพอร์กามัม
ครับ ครับ
พระกำมัม
ชื่อเมืองนี้เก่าแก่มากและถึงจุดสำคัญครับคุณสุ
ครับ
ค่ะ
ลองเดาสิครับว่านั่นเขาเรียกว่าอะไร
มหาวิหาร
มหาวิหารไทรอานุส
นี่เลยฮะอ่านยากมากก็เลยต้อง
ชายอนุส
ไทรอานุสเป็น
ถามผู้เชี่ยวชาญ <laughs> โรเจอร์ของเรา
ผู้เชี่ยวชาญ
เป็นภาษากรีก
ครับ ภาษากรีก
ภาษาโรมันจริงๆแล้ววิหารเนี่ยสร้างขึ้นมาให้กับ
อ่า ครับ
จักรพรรดิที่ชื่อว่าเฮเดรียน
เฮเดรียน
เฮเดรียนนี่เป็นจักรพรรดิคนสำคัญเลยของอาณาจักรโรม
โอ้กี่พันปีแล้วกี่พันปีแล้ว
ใน อ่าสองพันกว่าปีแล้วครับตั้งแต่ศตวรรษที่หนึ่งถึงศตวรรษที่สอง
โอ้โห ครับ
บี ซี ครับ
โอ้เก่าแก่
ครับ ท่านท่านเสด็จมาเพื่อที่จะมาเยี่ยมเยียนบรรดาเมืองที่อยู่เป็นประเทศสลาฟประเทศสลาฟ
ครับ อ่า อ่า
เขาก็เลยสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะเฉลิมฉลองให้กับท่าน
ครับ
อันนี้วิหารเนี่ยชื่อว่าเฮเดรียนเนี่ยไว้ให้กับเทพชื่อว่าซูส
อืม ครับ ซูส
ซูสนี่ก็เหมือนกับเง็กเซียนฮ่องเต้นะครับเป็นเทพที่สูงสุดของเทพปกรณัมของกรีก
ซิลส อ่า ครับ อ่าฮะ
นะครับที่อยู่ข้างหลังเนี่ย
ครับโอ้โหเก่าแก่เป็นช่วงของโรมันหรือกรีกหรืออะไร
ครับ แก่มาก โรมันครับทำไมถึงเป็นโรมันนะครับ
โรมัน ใช่ครับ
ดูที่หัวเสาครับ
อ่าอ่า
หัวเสานั่นระบุเลยว่ามันเป็นคอรินเทียนคอรินเทียนเนี่ยจะ
คอรินเทียน
ถูกสร้างขึ้นมาในยุคของโรมัน
ครับ อ่า
ครับโรมันยิ่งใหญ่ครับ
ครับ โอ้โหนี่เก่าแก่มากในในตุรกีเนี่ย มีลักษณะนี้เยอะไหม
พรุ่งนี้
ครับ
ยิ่งกว่านี้อีก
อ่าใหญ่โตมากกว่านี้อีก
เอเฟซัส
เอเฟซัสผมเคยได้ยินชื่อ
สมบูรณ์มากครับ
คุณสุต้องไปที่นั่นใหญ่โตอลังการงานสร้างมากนะฮะ
แน่นอนค่ะ
เราได้เห็นอะไรที่สมบูรณ์กว่านี้เยอะ
แล้วที่ อ่าเรายืนอยู่บนโครงสร้างเมื่อกี้เราผ่านมาที่เป็นโค้งๆเหมือนคล้ายๆประตูเนี่ย
ค่ะ เป็นคล้ายๆซุ้มประตูใช่แล้ว
ตรงนั้นคือ
อันนั้นอันนั้นเป็นโครงสร้างคานที่รับพื้นของวิหารแห่งนี้
ครับ อ่านั่นไงล่ะที่ผมบอกให้ฟัง
มันเป็น slope ครับ
ครับ
ภูเขาเนี่ยเขาก็เลยสร้างโครงสร้างนี้ขึ้นมาเพื่อรับตรงนี้เป็นพื้น
อ่า รับมหาวิหารโดยเฉพาะเลย
ในอดีตในอดีตเนี่ยก่อนจะสร้างนี้ก็คือว่าเป็นภูเขา
อ่
ค่ะ
เขาก็สร้างโครงสร้างนี้ขึ้นมาทำเป็นพื้นขึ้นมาเฉพาะโดยเฉพาะสำหรับวิหารเลย
า ครับ อือหือ ผมว่าเป็นโครงสร้างที่ดีคนสร้างสมัยนั้นวิสัยทัศน์กว้างไกลมาก
ใช่ค่ะ
ครับ
เพราะว่าเรามาเที่ยวหน้าร้อนเนี่ยเข้าไปอยู่นั้นเย็นสบายมาก
เย็นเลยลมพัดเย็นเลย
<laughs> นะฮะ
คนคนคนอดีต
แต่ขึ้นมาข้างบนร้อนเหมือนเดิม
อ๋อเหมือนเดิม
คนสมัยก่อนนี่เขาฉลาด
เก่ง
ครับ
มากเลยนะ
เก่งครับเก่ง
อ่า
วิวิศวกรรมเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
ครับ
คิดได้ขนาดคนปัจจุบันเองยังทำไม่ได้เลย
ก็คิดดูแล้วกันครับ
อืม
อ่า
ไออะไรใหญ่ๆนี่โรมันทำทั้งนั้น
ทั้งหมดนะฮะ
ครับผม
แล้วอาณาจักรโรมันสมัยนั้นครอบคลุมถึงไหนฮะ
อาณาจักรโรมันนี่ไปกินไปทั่วทั้งอนาโตเลียประเทศตุรกีทั้งหมดเลย
ตุรกีทั้งหมดเลยนะ
ใช่ครับ
อนาโตเลีย
ใช่ทั้งหมดเลย
อ๋อฮะแต่ว่าเดี๋ยวให้คุณเอี้ยงแพนภาพไปที่ดูเลยฮะห้องสมุดดูจากระยะไกลฮะเหลือแต่ตอเล็กๆซึ่งไม่น่าเชื่อว่าในอดีตยิ่งใหญ่มากนะครับนั่นนะฮะ
ครับตรงนั้นนะครับ ครับ
อ่าห้องหอสมุดมีชื่อเฉพาะไหม ครับ
ชื่อเป็น Library of Acropolis เนี่ยครับ
อะโครโพลิสเลยนะ
เป็น Library เพอร์กามัมอาณาจักรของอาณาจักรเพอร์กามัม
อ๋อไอ้คำว่าอะโครโพลิสเห็นมีอยู่ทั่วไปไหมเหรอมันแปลว่าอะไร
ในเมืองของโรมันเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นสองส่วน
ครับ อ่า
ถ้ามีคำว่า Acropolis เนี่ยแปลว่าบริเวณนั้นเนี่ย Royal Highness ผู้ปกครอง
อ่า ครับ อืม
บรรดา General ของทหารเนี่ยจะอาศัยอยู่ข้างบนทั้งหมดเลยเป็นส่วนของไฮโซครับ
ครับ อ๋อเป็น ราชการไฮโซเลย
ไฮโซจะอยู่ข้างบน
เจ้าหน้าที่ระดับสูง
ครับส่วนด้านล่างที่เป็น
อ่า
Upper Town เนี่ยทางด้านล่างอย่างอย่างที่เราเห็นบ้านเต็มไปหมดเนี่ยประชาชนทั่วไป
ครับ อ่า
ธาตุ
เป็นที่พวกเราอยู่
ใช่พวกเราอยู่ เราอยู่ตรงนี้ไม่ได้ครับเดินขึ้นมาเหนื่อยครับ
<laughs> เลยนะ
<laughs> เราเดี๋ยวต้องอยู่ข้างล่าง
เราก็เป็นจุดยุทธศาสตร์ด้วยโอ้โหนี่สุดท้ายอ่ามันเสื่อมสลายไปสักกี่พันปีมา
ครับผม
เสื่อมสลายไป
ที่เนี่ยเสื่อมสลายในยุค
ครับ
หลังศตวรรษที่หนึ่ง
อ๋อศตวรรษที่หนึ่งก็ไม่อ่า
เอ ดี ตรงเนี้ยคอลแลปเพราะแผ่นดินไหว
แผ่นดินไหวโอ้โหน่า
ใช่ครับ
อ๋อจริงๆไม่ได้โดนศัตรูอะไรทำลายเลย
เสียดายนะ ไม่ได้ลุกรานนะ
เมืองเมืองใหญ่ๆ
ครับ
ธรรมชาติ
ในหลายๆเมืองที่อยู่ในอนาโตเลียที่เป็นของโรมัน
อ่าอ่า
ส่วนใหญ่จะพังทลายเพราะแผ่นดินไหว
ธรรมชาตินะอ๋อ
ครับเรื่องของธรรมชาติล้วนๆ
โอเคครับโอ้โหสุดยอดมากครับเดี๋ยวไปอีกหลายจุดน่าสนใจมากนั่นคือโรงละคร
ครับผม โรงละครที่ชันที่สุดในตุรกีเลยนะครับ
ชัน ชันที่สุดด้วย
ชันที่สุดเลย
โอ้ชันที่สุดเห็นว่ามีต้องสองหมื่นคนนั่งได้เลยฮะเนี่ย
สองหมื่นคนที่นั่งได้เลยครับ
โอ้น่าสนใจมากครับครับ
ครับผม
วันเวลาไม่มีวันหยุด อาจจะชุดเรี่ยวแรงก้าวไป แต่การเดินทางไม่เคยสิ้นสุด คนที่หยุดก็คงไม่เข้าใจ ลองไปดูกันสักครั้ง โลกใบเดิมมีความหลัง ออกเดินทางกันอีกครั้งมากกว่าเที่ยว ฮ่าฮ่าฮ่า มากกว่าเที่ยว ฮ่า ลองไปดูกันสักครั้ง โลกใบเดิมมีความหลัง ออกเดินทางกันอีกครั้งมากกว่าเที่ยว ฮ่าฮ่าฮ่า มากกว่าเที่ยว